สวัสดี
สวัสดีแฟนเพจทั้งหลายนะครับ
สวัสดีครับ
ผมธวัชชัย ลาวานะครับ
ธวัชชัยนี่จื้อแต๊อะ
แต๊
โอ้ แค่มาฮู้เนี่ย ลุงชัยจื้อธวัชชัย
โอ้ แต๊กะ
โอ้ เสียดายจื้อเนาะ
ครับ
หยัง
จื้องามแต๊งามว่าธวัชชัย
นั่นมันเป๋นอย่างไร
มันบ่เปิงกับแน่นะกะ พอดีผมมาวันเนี้ย
ครับ
จะมาจ้างลุงชัยมารีวิว
ครับ
เนี่ย ผมขายไก่ย่าง
อ๋อ ครับ
ฮับก่อยเต๊อะ
ครับ ก็หันแล้วแน่
ก็หัน ก็หัน
ไก่ย่างเหินฟ้า
เออ นะ ผมก็จ้างรีวิวลุงชัยฮับก่อ ฮับเนาะ
ครับ
ตกลงฮับเนาะ
ครับ
แล้วก็ผมจะมา ถ้าโอเคอ่ะ ผมก็จะมาฮับลุงชัยไปตี้ร้านผม
ได้
เนาะ
ได้
ในก๋านรีวิวครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ผมก็จะหื้อลุงชัย ไก่นี่ผมจะมีตู้อบนะ ตู้อบไก่ใหญ่เลย แล้วผมก็ฮับแน่นอนนะ
เอาผมไปแน่ไหน
ก็หื้อลุงชัยรีวิวไก่นะกะ แล้วก็จะหื้อลุงชัยน่ะ เข้าไปอยู่ตวยไก่ในตู้อบ
หาว่าละ
เรื่องนะ
ฮะ มันเนี้ย
ก็เรื่องมันเนี้ย ก็ผมแจ้งก็ฮับปากผมแล้ว
เบา
ก็แค่เข้าไปอยู่ในตู้อบไก่บ่ได้
เออ แล้วมันฮ้อนจะมาเนี้ยคนเดียว
ก็ผม
มาเนี้ย มาเนี้ย
ก็ลุงชัยดังขนาดเนี้ยก็ต้องอยู่ในตู้อบไก่
ดัง คุณนะ ดังเดี๋ยวผมก่อน
โอ้ย ลุงชัยเนี่ยดังนะ ผมก็ได้โปรโมทไก่ย่างเหินฟ้า หื้อลุงชัยเนี่ย เข้าไปอยู่ในตู้อบตัวไก่ หมุนติ้วติ้ว ชั่วโมงเดียวบ่ได้เนาะ
เบา
เอานะ กำบอก
เอา
เบา
ก็ฮับปากผมแล้วตะกี้ว่าจะไป
เบา
นะผม
นึกว่าหื้อไปขายไก่
ขายไก่ก็ขายไก่
นั่งในตู้อบไก่
ก็นั่งในตู้อบ
บ่ให้ไปละ
ชั่วโมงเดียวบ่ได้ โอ้ย
เอา
นี่โอ้โห อุตส่าห์มาหากันละ
เออ
เออ นะ เข้าไปอยู่ในตู้อบไก่
เบา
ฮะ
เบา
ชั่วโมงเดียวบ่ได้
เบา
ก็ยังบ่เอาอ่ะ
ก็มาเอาอ่ะ
ก็รีวิวไก่ชั่วโมงเดียวบ่ได้ โอ้ย
มาเอาโอ้
นะ
แค่ว่าเดียวมันได้ตี๋หัวกันละ
โอ้ย ไอ้ปิ๊กจะตี๋
ไม่เป๋นอย่างนี้ รีวิวหื้อไอ้เหินแล้วเขาจะได้กิ๋นไก่ฟรีสุดปี๋นะ
เออ
คือลงทุนคนเดียว
เออ
ผมก็ได้กิ๋น คุณก็ได้กิ๋น
เออ
คิงมันได้ฮากเลียด
ก็ถูกแน่
คิงมันกิ๋นดี
เออ ถูก
เออ
แน่
แล้วหามักตี้ไหน
เอา
ก็ไม่เป๋นอย่างทำเพื่อเพื่อน
ก็คิงยังเหมือนเนี้ย
เอาไม้เสียบก้นเข้าไปนั่งในหั้นบ่ได้
คิงยังเหมือนเนี้ย
อ้าว
ไอ้ควาย
เออ
แย่ดิเว้ย
ก็เปิ้นอุตส่าห์มาติดต่องาน
เออ รีวิว เหมือนเนี้ย
อ้าว เพราะเหตุผลหยังถึงมาเนี้ย เอา อู้ บอกเหตุผล
เหมือนเนี้ย
บอกเหตุผลหน่อยเหรอ
เหตุผล
ฮ้อน มาเข้าเตาอบ
โอ้ย ชั่วโมงเดียวบ่ได้ลุงชัย
เออ ชั่วโมงเดียว ก็คิงยังหมดเข้าไปอบคนเดียว ก็คิงขายไก่อะ เข้าอบคนเดียวก้า
เปิ้นเป๋นแขกเฮานะ เปิ้นเป๋นแขก เออ ก็เปิ้นดีๆ
ฮาอู้ดีละ
โอ้
มันอู้กวน
ก็กวนอะหยัง ก็อู้กั๋นดีๆ ก็ว่ารีวิว
เออ มา
ไก่ย่าง
เออ
ไปเป๋นหยัง ไปเหียกำ
ไปกำมาเนาะ ไปกำ โอเค ไปกำมา ไป ไปกำ ไปอยู่ในตู้กำเดียวนะ
เออ มาเอา
เดี๋ยวผมอยู่ไปกู้
มาเอา
เออ อยู่สองคนมีกู้ด้วยนะ
เออ ไปอยู่ด้วยกั๋น ไปอยู่ในตู้อบไก่ ไก่ย่างเหินฟ้า
ขนาดนั่งนี่ยังฮ้อน
เอา
ไปอยู่ในตู้อบ
เออ
มันมาฮ้อนดีต๋ายอะ
ตกลงหมา มาฮับอะเนาะ
เอา มา
โอเค มาฮับก็มาฮับเนาะ โอเค
โอเคเนาะครับเนาะ
ครับ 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 เปิ้นมาฮับ ครับ
ครับผม โอเค วันนี้ก็ได้เป๋นเกียรติเนอะ
ครับ
เปิ้นมาหาซุ้ม มาติดต่องานรีวิว แต่คุณดันบ่ฮับ ครับ แสดงว่าคุณเล่นตั๋ว
ครับ
ห้ามมาได้เล่นตั๋ว
อ้าว บ่ได้เล่นตั๋วยังบ่ฮับ
ก็ห้ามมาฮับ ขี้ยังบ่ฮับ
อ๋อ บ่ฮับก็แล้วไปก่ะ
เอาเลยเกือกมาแล้ว
โอ้ ได้ให้เอาหลอกกุยตด ปากแตกแล้ว
ก็ฮาอู้ เดี๋ยวซ้อมไปก่อน หนึ่ง อ๋อ ถ้าหานับหนึ่งถึงสาม ยิงใส่เลย เอาฮาก็กิ๋นยาต๋าย หนึ่ง ฮา ขอยิงมาอู้
ก็คิงหนึ่งอยู่อะ คิงยังมาสามเตื้อ
โอเค เอาสาม ถ้าหาสามยิงใส่เลย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
ฮาข้ากิ๋นยาต๋าย ไอ้เอิญ